ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับรางวัล People of the Year สาขาเศรษฐกิจการเงินและธุรกิจ และไม่เคยคาดคิดว่าจะได้รับเกียรติได้รับรางวัลอย่างนี้ครับ เราต้องขอบคุณทุกท่านที่เห็นคุณค่าของงานของเรา เหตุผลที่รู้สึกดีใจเป็นพิเศษนะฮะที่ ท่านสามารถเห็นนะฮะคุณค่าของงานของเราเนี่ย ก็เป็นเพราะว่างานของธนาคารกลาง ไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธนาคารอื่นเนี่ย ธนาคารกลางอื่นเนี่ย มันเป็นงานที่บางทีเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นผลของมัน มันเป็นอะไรที่อาจจะทำงานแล้ว ไม่ออกคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นรูปธรรมทำอะไรที่เป็นนามธรรม เพราะจริงๆถ้าเราทำหน้าที่เราถูกต้องเนี่ย ประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยเป็นของที่ เราทำในสิ่งที่ไม่ให้เกิดขึ้นหรือที่คนอาจจะไม่เห็น เช่นว่านะครับ เช่นว่า ถ้าเราดูแลนะครับเรื่องเสถียรภาพ ซึ่งก็ฟังดูเป็นเรื่องนามธรรม เราทำให้มันดีนะฮะ ประโยชน์ของมันก็คือเราทำให้ ไม่เกิดวิกฤต ไม่เกิดปัญหาครับ เราทำงานเรื่องนโยบายการเงินให้ถูกต้อง เราทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันไม่สูงเลยมันเป็นเรื่องของการทำอะไรที่แบบ สร้างประโยชน์โดยการที่ทำให้สิ่งที่มัน ไม่ดีเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะฮะก็เป็นสิ่งที่อาจจะไม่เห็น แต่ในการทำหน้าที่ของเราเนี่ย อันหนึ่งที่ชัดเจนนะครับ คือว่ามันทำไม่ได้ด้วยคนเดียวนะครับงานที่เราทำออกมาเนี่ยก็ทำเป็นทีมนะครับ ผมก็เลยต้อง ขอนะครับรับรางวัลเนี่ยในฐานะที่เป็นตัวแทนของ พนักงานนะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยทุกคนนะครับ ก็ซึ่งก็บอกว่างานรางวัลนี้นะครับชื่อ People of the Year ไม่ใช่ Person of the Year และในฐานะของเป็นคนที่เป็นตัวแทน People นะฮะของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ขอขอบคุณนะครับกรรมการผู้จัดงานนะครับที่ให้เกียรติเรานะครับให้รางวัลนี้แล้วก็รางวัลนี้ครับจะเป็นกำลังใจนะให้พวกเราทุกคนทำหน้าที่ของเราเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไป ขอบคุณมากครับ